สุดสวย สวยดูอะไร ดูดูดูตัวอะไรเข้าบ้านมาเนี่ย โอ้ สวยไม่ดูให้แม่เลยนะ ดูสิเนี่ย กิ้งกือเข้ามาได้ไงเนี่ย ตัวเล็กด้วย ตัวนิดเดียวเอง ดูสิ เดินใหญ่เลย โอ้ยเข้าบ้านมาแล้วเนี่ย ตาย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 กิ้งกือเข้าบ้านมา ตัวเล็กนิดนึงเอง เดินใหญ่เลย เดินใหญ่เลย ก็สวยเลยสวยดูดิ ตัวอะไรเข้ามา น่ะน่ะอ่ะสวยเห็นละ สวยเห็นละ อ่ะสวยดมละนะ ดมละ ตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรเข้าบ้าน ตัวอะไรเข้าบ้านสวย สวยดูใหญ่เลย อ้าว น้องกิ้งกือกับเจอนะน้องสุดสวยละ <laughs> น้องสุดสวยหนี